สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านสวยสร้างเสร็จใหม่มาฝากคุณผู้ชมค่ะ อยู่ที่บ้านสระแก้ว ตำบลสระแก้ว อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บ้านหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง และหนึ่งห้องครัวใหญ่ค่ะ บนเนื้อที่กว้าง ขนาด หนึ่งงาน ห้าสิบเอ็ดจุดหก ตารางวานะคะ มีเนื้อที่เหลือเยอะ คุณผู้ชมจะปลูกผัก ขุดสระ หรือปลูกบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังก็ยังได้ค่ะ ทำเลก็ดี ใกล้แหล่งของกินของใช้ เซเว่น อเมซอน ใกล้ศูนย์ราชการด้วยค่ะ โฉนดพร้อมโอน ขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ สนใจโทรหาอาจารย์เจ๊ต่าย เบอร์โทรในคลิปได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ